สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ ดูดวงชะตารายเดือน นะประจำเดือนกันยายน 2564 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะสมาชิกแฟนคลับทุกท่านนะครับ ผู้ที่สนใจในการดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับ ว่าคุณจะวางแผนชีวิตของคุณต่อไปอย่างไรในช่วงโควิดนี้ นะครับคุณจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะควรทำอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ประจำในเดือนกันยายนนี้ นะก็จะมี การโคจรของดวงดาวต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการโยกย้ายของดวงดาวก่อน นะก็จะมีดาวเกตย้ายในวันที่ 3 กันยายน 64 เวลา 16:46 น.นะครับ แล้วก็มีดาวอังคารย้าย นะในวันที่ 6 กันยายน 64 เวลา 01:27 น.ดาวศุกร์ย้ายนะครับเสิร์ชตำแหน่งก็เป็นเกษตรเนี่ย นะในวันที่ 8 กันยายน 64 นะครับในเวลา 14:41 น.นะในช่วงวันที่ 8 กันยาเนี่ยน่าจับตามอง นะครับ แล้วก็ในวันที่ แล้วก็ต่อมาดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ 17 กันยายน 2564 นะครับ ช่วงเวลา 16:34 น.เพราะฉะนั้นก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายจะมีผล นะครับในวันที่ 16 กันยายน นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเลข 1 ทิ้งท้ายนะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็จะพัก นะครับถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยในวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับ เวลา 5:32 น.นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะ ก็จะเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วก็คือช่วง 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชะตาชีวิตของหลายคนเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การที่จะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี นะครับ หลายคนนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะซึ่งเดินมนไป นะบางคนก็อาจจะสมหวัง บางคนก็อาจจะไม่สมหวัง เมื่อขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณ ถ้าคุณมีบุญเยอะ ยังไงส่งผลดีอยู่แล้ว ถ้าเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรไป นะครับ อาจารย์เคยบอกในดวงชะตาในคลิปเดือนรายเดือนแล้ว นะถ้าใครติดตามเนี่ยนะช่วงวันนี้ถึงวันนี้วันนี้วันนี้ นะว่าจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้คุณรอติดตามช่วงของเดือนพฤศจิกายน นะครับนะ ช่วงนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกในเรื่องของดาวพฤหัสบดีอย่างละเอียดเลย นะครับ ไปจนถึงนู้นนะ <laughs> อันนี้ยังไม่บอกเป็นความลับ ต้องเป็นทุกคนแหมชอบพูดอะไรซึ่งเป็นความลับซะเหลือเกิน นะ โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญเนี่ย นะก็จะ ดับอยู่ที่สิงห์เพ็ญอยู่ที่มีน นะครับ ในวันที่ 7 กันยายน 64 เนี่ย นะแล้วก็วันที่ 21 กันยายน 64 นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูในแต่ละวันกันก่อน นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ในวันที่ 1 กันยายน นะครับ เดี๋ยวค่อยไปในเรื่องของการพยากรณ์ดวงดาวย้ายจะส่งผลต่อดวงชะตาคุณอย่างไร นะครับ อันนี้โดยภาพรวมนะครับ เหมือนกับตามปฏิทินน่ะ <laughs> ตามดวงทั้ง30 วันเลย นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันในวันที่ 1 เนี่ย จนถึงวันที่ 3 นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยส่งผลน่ะชะตาชีวิตหลายคนเนี่ยจะมีความทะเยอทะยานเร่าร้อนใฝ่ฝัน มีความกระตือรือร้น นะครับ แต่การมุมานะของคุณนั้นเนี่ย ต้องระวังและรอบคอบให้มาก นะครับ อาจจะเกิดอุปสรรคมีปัญหา และรวมถึงในเรื่องของคดีความไว้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องรอบคอบให้มากนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาในวันที่ 4 5 6 7 นะครับช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะการเดินสะดุดหกล้ม ทำอะไรโดยความไม่ประมาทนิดนึง นะครับในวันที่ 8 9 ให้ระวังอาจจะมีคนมาใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงกับคุณ นะครับก็ต้องรอบคอบให้มาก นะในวันที่ 10 วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 กันยายน นะครับช่วงนี้จะได้ลาภแต่ละครั้งมักจะมีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น กับดวงชะตาของคุณ ในวันที่ 11 นะครับถึง 15 กันยายนช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของชู้สาว อาจจะติดโรคต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะในดวงคุณ ต่อมานะครับในวันที่ 12 กับ 13 ดวงชะตาของคุณ นะครับก็ยังไม่ค่อยดีนะระวังในเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้านะครับแต่มันดวงชะตามาปรากฏขึ้นมามากกว่า1คน นะเพราะมีดาวมากกว่า ต่อมาในวันที่ 14 นะครับ 14 15 16 ช่วงนี้เนี่ยถือว่าดีนะเป็นวันที่ดีวันมหาโชค <laughs> เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภ นะครับและอาชีพการงานที่โดดเด่นเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ทั้งหมดเลย ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย นะครับนะไม่ว่าจะเป็นอสังหาอะไรก็แล้วแต่ นะธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การเติบโตมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับ14 15 16นะในดวงชะตาของคุณ ในวันที่17เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับในวันที่18นะในวันที่18เนี่ยคุณอาจจะมีความคิดไอเดียโครงการงานโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ แต่คุณก็ให้ระวังในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจด้วย นะครับคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ นะครับในวันที่19บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับในวันที่20กันยายนในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง นะ20ระวังไปถึงวันที่22กันยายน นะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระวังปัญหา ในเรื่องของความรักระวังการถูกทิ้งนะครับ ในวันที่21ถึงวันที่24นะครับจะได้รับความเดือดร้อนจากเพศตรงกันข้าม นะในวันที่23นะครับวันที่23เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงต้องระมัดระวังปัญหาถูกหลอก นะครับอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจ นะต้องระวังให้มากโดยเฉพาะผู้หญิงจำไว้เลยผู้หญิงเนี่ยระวังวันที่23กันยายน ระวังถูกหลอกอาจมีภัยถึงตัวนะครับ ต่อมาในวันที่24 24 25 26นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยการงานนะครับการเงินไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จมีรายจ่ายมากกว่า นะ24 25 26นะครับ แล้วก็27นะในวันที่28ไปถึงสิ้นเดือนในช่วงนี้ในเรื่องของวิชาการความรู้ นะครับต่างๆนะหรือในเรื่องของ ข้าราชการหรือครูอาจารย์ก็จะถือว่าดีนะ แต่ในเรื่องของอาชีพประมาณพวกนี้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการหาความรู้ต่างๆนะครับในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับอิทธิพลดาวพระเกตเนี่ยย้ายราศีเนี่ยนะในวันที่3กันยายน64เวลา 16:46 น.เกตก็มาเล็งลัคนานะครับก็มาเจอกับดาวเสาร์นะเพราะฉะนั้นก็ส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภรอยนะครับส่วนมากก็จะได้ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีในดวงชะตาตลอดระยะเวลา2เดือนนะครับในดวงชะตาของคุณในด้านของงานและโชคลาภรอยนะครับและในดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าถ้าในด้านของความรักเนี่ยนะครับถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยมักจะได้คู่ต่างชาตินะครับหรือจะหาคู่ได้ยากนะแต่งงานช้านะครับหรือถ้าบางคู่เนี่ยถ้าคุณแต่งงานเร็วนะมักจะเลิกเร็วด้วยเช่นกันอยู่ไม่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามหาคู่ต่างชาติเข้าไว้ดีสุดแล้วก็พยายามอย่าแต่งงานเร็วนะก็ดูใจกันไปก่อนนะครับสัก5ปี10ปีนะหรือสัก60 70ค่อยแต่งงานก็ได้นะ เป็นธรรมดา <laughs> ถึงตอนนั้นเนี่ยไม่ตะบันน้ำกิน <laughs> นะครับมาดาวต่อมาเลยนะมาพูดถึงดาวพระอังคารนะครับดาวอังคารนี่จะย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งก็เป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีก็ถือว่าตำแหน่งนี้จะเป็นคนที่เย่อหยิ่งนะครับยะโสจองหองในตัวเองนะในวันที่6กันยายน2564เวลา 01:27 น.อังคารก็เข้าสู่ภพสู่พระนะครับอังคารนี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุนะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะนะในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามานะครับโชคลาภเนี่ยจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีของคุณดวงชะตาของคุณนะครับและบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยก็จะดูดีดูใหม่ดูสวยนะครับจะเป็นที่รู้จักนะครับในละแวกบ้านของคุณด้วยเช่นกันนะครับคือถ้าเกณฑ์ตามดวงชะตาคุณดีเนี่ยนะมันก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับจะได้รับความสำเร็จประสบผลความสำเร็จในด้านของการเรียนการศึกษานะครับเหมาะสมในด้านของวิชาทหารตำรวจนายช่างสถาปนิกและมีโอกาสได้ไปศึกษาต่างประเทศด้วยนะครับถ้าดวงชะตาคุณดีนะแต่ถ้าดวงชะตาคุณไม่ดีเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนะดวงคุณเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคนะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปศึกษาในระดับที่สูงอาจจะศึกษาในระดับที่ต่ำอาจจะไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จนักนะครับในเรื่องของการเดินทางมักจะมีพยานอันตรายต่างๆมีคดีความต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาของคุณนะครับแต่ในช่วงนี้จากดวงชะตาคุณก็อย่าประมาทนะรอประมาณสักให้ดาวอาทิตย์มาช่วยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่งในดวงชะตาของคุณช่วงกลางเดือน17กันยาไปแล้วนะครับในดวงชะตามาพูดถึงดาวพระศุกร์กันเลยนะครับดาวพระศุกร์เนี้ยนะก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรก็คือความอุดมสมบูรณ์ นะครับในวันที่ 8 กันยายน 64 เวลา 14:41 น.ดาวศุกร์นี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพกัมมะ นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะก็เป็นเกษตรก็คือการงานของคุณเนี่ยก็จะมีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีในดวงชะตารวมถึงในเรื่องของบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือในด้านของกิจการการงานให้กับเจ้าชะตานะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีนะหรือคุณจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของงานของคุณก็ได้ดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายตามมาติดๆนะครับดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายในวันที่ 17 กันยายน 64 เวลา 16:34 น.ในดวงชะตาของคุณนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณในช่วงนี้คุณก็จะมีไอเดียมีความคิดมีโปรเจกต์ที่ดีในดวงชะตาของคุณถามว่าสิ่งที่คุณคิดหรือจะทำเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จไหมจะสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับคุณจะมีเครดิตมีชื่อเสียงไปถึงต่างถิ่นต่างแดนไกลในดวงชะตาของคุณนะครับถ้าคุณติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับถ้าคุณมีคู่สัญญาเป็นชาวต่างชาติบอกได้เลยเลิศเลอ perfect ในดวงชะตาของคุณอย่างมากจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงดวงดาวที่สำคัญนะครับก็คือดาวพระพฤหัสบดี นะดาวพฤหัสบดีนี้จะพักองศาถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรมาทับกลุ่มลัคนาคุณเนี่ยนะครับคือในดวงชะตาของคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 64 ตี 5:32 น.นะครับชะตาชีวิตชาวราศีมังกรนะครับหรือชาวราศีกรกฎก็ตามจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงพลิกผันครั้งใหญ่ในชีวิตช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลดาวพฤหัสบดีมาอยู่กับคุณในช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆนะครับดวงชะตาบางคนถ้าเปลี่ยนดีๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับบุญกุศลเป็นสำคัญแต่ถ้าดวงชะตาคุณไม่ดีก็ไม่ดีเลยนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีทับกุมลัคนาคุณเนี่ยนะครับมันให้คุณวิเศษอย่างมากในดวงชะตาถ้าคุณจะคิดทำฝึกฝนเรียนรู้หรือการไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะประสบผลความสำเร็จในช่วงจังหวะระยะเวลานี้คุณสามารถขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือได้เลยนะครับจะเป็นผลดีในดวงชะตาสำคัญที่บุญกุศลคุณต้องมีบุญนะครับถ้าคุณมีบุญทำดีมาตลอดชีวิตช่วงนี้จะประสบผลความสำเร็จนะครับต่างกันถ้าคุณทำเลวทำชั่วมาตลอดชีวิตก็ไม่ต้องไปหวังอะไรสิ่งที่ดีชีวิตคุณก็จะมีแต่ความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ทำดีคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้นะครับหลวงพ่อปานเนี่ยวัดบางนมโคก็ได้บอกไว้จงทำดีเข้าไว้เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับในช่วงนี้เพื่อนฝูงเต็มไปหมดนู่นนี่นั่นจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับคุณก็อาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งไปบ้างนะครับในดวงชะตาของคุณและระวังของหายมีเรื่องเสียทรัพย์ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาเก็บรักษาทรัพย์สินของคุณให้ดีนะครับเดี๋ยวบางทีคุณไปวางไว้ตรงนู้นตรงนี้ก็ลืมอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับโอเคต่อมาเลยก็มาพูดถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับก่อนในวันที่ 7 กันยายน 64 เวลา 7:34 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีสิงห์ในภพมรณะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บต้องระวังพระจันทร์ดับเนี่ยถือว่าไม่ค่อยให้คุณต่อเจ้าชะตาระวังการเดินทางไกลอาจมีปัญหาอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดี นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะพระจันทร์ก็จะเพ็ญนะครับในวันที่ 21 กันยายน 2564 เวลา 7:05 น.เพ็ญอยู่ที่ภพสัจจะนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสังคมในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆก็ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาจะประสบผลความสำเร็จสมหวังนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีพักในครั้งนี้ส่งผลสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรีบสร้างบุญสร้างกุศลเลยนะครับมันเป็นช่วงที่เดือนกว่าๆเนี้ยไม่งั้นคุณจะต้องรออีกวงรอบนึงนะกว่าที่ดาวพฤหัสบดีจะมาทับคุณ นะครับหรือเล็งคุณนะกว่าก็ประมาณ12 ปีอะ <laughs> มาทับคุณอีกทีนึงนะหรือครึ่งนึงอะ6 ปีมาเล็งคุณก็ได้นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องหาทำดีเข้าไว้นะครับในดวงชะตาโอเคนะถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ